สวัสดีครับจากเพจ Bear Wolf นะครับก็เหมือนเดิมนะฮะวันนี้มีสินค้ามาแนะนำครับวันนี้มีพรีเซนเตอร์ด้วยลูกชายผมเองนะ อ่ะก็พอดีลูกค้ามาที่ร้านบ่อยมากแล้วก็ถามว่าอ่ะมีจำหน่ายสแตนเนี่ยตัวนี้นะสแตนจอดรถเนี่ยมีจำหน่ายไหมเราก็เลย ผลิตขึ้นมานะเราก็เลยผลิตมา อ่าจำนวนหกชุดตอนนี้มีจองแล้วสองชุดนะเดี๋ยวผมก็เลยจะประกอบติดตั้งมีสองสีนะก็มีแดงดำแล้วก็ดำล้วนเลยนะครับข้อพิเศษของสแตนตัวนี้คือตัวเหยียบเห็นไหม มันจะมีตัวเหยียบดันออก อ่าเวลาเรารถออกเนี่ยเราก็เหยียบตัวนั้นเลยนะผม จากที่อ่ามี มี มีวิดีโอตอนใช้ตอนขึ้นต้นนะ อ่าหน้าหน้าหน้าคลิปอ่ะนั่นแหละครับมันก็เราจะเหยียบดึงออกได้นะ โดยที่เราไม่ต้องเจาะยึดก็ได้หรือจะเจาะยึดก็ได้นะมีรูให้ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยแบบว่าเวลาคนไม่ต้องการเจาะยึดเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้ได้เลยสะดวกมากก็คือว่าจะไปวางตรงไหนก็ได้คุณสามารถดึงออกมาได้เลย เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีให้วิดีโอให้ดูแบบว่าเราไป test มาผลิตมาหกชุดเนี่ยเรา test ทุกตัวเลยนะครับก่อนที่เราจะทำสีนะ เพราะทำสีเนี่ยก็จะไหม้แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะเราจะมีแค่ประกอบวันนี้แค่ส่งลูกค้าแล้วอาจสีดำล้วนเนี่ยผมจะไว้ที่ร้านข้างหน้าร้านเนี่ยหนึ่งตัวนะครับไป support ลูกค้านะ เพราะว่าใช้แล้วมันดีแล้วมันแน่นนะครับข้อดีของของ ของตัวสแตน Werewolf เนี่ยคือว่า เราไม่ต้องห่วงเลย สำหรับยาง หน้าร้อยยี่สิบนะ อ่าเห็นไหม เราโยกเลยฮะไม่มีหลุดไม่มีร่วงไม่มีหล่นแน่นอนนะครับอ่ะก็เลยลูกค้าก็ถูกอกถูกใจมากเพราะมันสะดวกมาก ผมขับรถขึ้นมาขึ้นมานะ ปุ๊บจอดได้เลยแล้วก็มันทำให้ประหยัดพื้นที่นะครับจอดสวยด้วยนะครับสะดวกนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเลย อ่ะ Werewolf ก็ทำการผลิตแล้วนะครับผม จำหน่ายนะครับ ในราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมนะฮะ นะครับ เรื่องหลังบริการหลังการขายนี่เราก็รู้นี่เรา Werewolf เนี่ยมีคู่มือติดตั้ง คู่มือติดตั้งก็จะแบบว่าแบบง่ายๆนะครับ เขาก็จะแบบง่ายๆเลยนะฮะ Werewolf เนี่ยสินค้าเขาเนี่ยเขาจะเน้นแบบว่า เราสามารถสั่งไปติดตั้งเองได้ง่ายๆ หรือ <laughs> จะมาให้เราประกอบให้หรือมายกไปก็ได้ นี่แล้วแต่ลูกค้าสะดวก แล้วก็ในราคานี้เราจัดส่งให้ฟรีด้วยนะ เรายังไม่รู้เลยว่าค่าส่งเท่าไหร่เราฟรีไว้ก่อนเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะใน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 ถุงเนี้ยนะครับผม มาแกะดูนะว่าคู่มือเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับผม อึ๊บ เนี่ยจะมีชุดอ่าชุดอุปกรณ์เนี่ยมีบอกมาเลยนะ โอ้โห ตั้งกล้องไงดีล่ะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่านี่ก็มีแจนะมีกิ๊บล็อกหรือเปล่า โอเค นะฮะ เครื่องมือที่ผมใช้วันนี้นะ เออน่าจะเป็นเนี่ยแหละประแจแหวนปลั๊กทรายทั่วไปได้พอดีผม มีประแจพิเศษมาก็เลยเอามาใช้หน่อยเพราะว่าผมก็ ใช้ support ลูกค้านะครับที่มาติดตั้งที่ร้านเนี่ยอ่าใช้อ่า แล้วก็มีชุดประแจบอสนะเออนี้มาแบบเอาไว้ support ลูกค้านะครับผมนะฮะ อ่ะก็มีแค่นี้นะ ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรเพิ่มก็เดี๋ยวดูเอานะ อ่ะวันนี้ก็เรามาประกอบให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะมีลูกชายช่วยหยิบของมานะ ชิ้นแรกเลยคือพื้นมัน พื้น stand นะ พื้น stand อ่ะหยิบน้ำมาก็ได้ลูก พื้น stand อ่านั่นแหละนำอ่ะ หนักไหม เออหนักลูกชายบอกหนัก อ่า ปึ๊บโอเคอ่านี่นะ มาละ เป็นเหล็กสามมิลนะครับทำสี powder coat นะ หนักหน่อยแข็งแรงนะครับเน้นแข็งแรงอ่า แล้วก็ชุด อ่ายึดล้อนะครับเป็นรายการที่สองนะอ่าผมไล่รายการให้เลยนี่เป็นรายการที่สองนะอันนี้สำหรับอ่า สีแดงวันนี้จะประกอบสองตัวนะเป็นสีแดงแล้วก็สีดำเอาสีแดงก่อน เราประกอบโชว์ไปเลยเอามือไปโดนกล้องนะครับ อ่ะ ไปนี่ให้ป๋าเลย อ่ะ ค่อยไปตัดเอา อ่ะ เป็นอันนี้ นะครับ สีแดง อ่ะประกอบยังไงนี่เลยครับ นี่ป่ะ อ่านะ พอดีเป๊ะ มีลูกชายช่วยแกะด้วย นะครับ แล้วในคู่มือเนี้ยเขาบอกให้เอาตัว รายการที่เก้า อ่าเป็นอะไรวะ อ๋อไม่ได้นะต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะเออต้องใส่คานนี้ก่อนถึงจะยึดน็อต ตัวรายการที่เก้าได้โอเค อ่ะรายการที่เก้าลูกชายแกะอยู่นะครับผม อันนี้เป็นคานนะเป็นคานหน้านะ เออ มันอาจจะมีเวอร์ชั่นสองนะเป็นใส่ล้อสี่ตัวนะอันนี้ทีมงานกำลังออกแบบอยู่นะครับบอกเลยใครซื้อนี่ไปนะครับ แล้วไปซื้อเวอร์ชันสองเนี่ยตัวนี้ยังใช้แบบเดิมอยู่นะครับเพิ่มตังค์อีกไม่นิดหน่อยสามารถเลื่อนเป็นสี่ล้อนี่เลื่อนอิสระได้เลยนะอ่ะอันนี้ก็ตัวคานมันนะ ตัวคานนี่มันจะมีรูเจาะให้ยึดพื้นได้นะหรือไม่ยึดก็ได้นะครับเพราะเรามีตัวยันให้ อ่ะ ประกอบยังไงครับ นี่ประกอบงี้แล้วก็ยกขึ้นมา อ่ะลูกชายมาช่วยจับนี่หน่อยกันมันหล่นเออนะเออมีลูกมันก็ดีนะ อ่ะโอเคครับมันก็จะเข้าไปรูนี้พอดีเห็นไหม กล้องให้ดีอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บนี่มีสัญลักษณ์นะ werewolf อย่างนี้นะครับให้ดู นะครับ สีสวยมากนะสีนี่โอ้โหหนาปึ๊กเลย เป็นเหล็กนะอ่า อนาคตอาจจะเป็นสแตนเลสก็อีกราคาหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่าแล้วก็เราก็ใช้รายการ รายการที่มันจะมีรายการที่อ่ามาดูก่อน นี่แล้วเราใส่คานของรายการที่สี่ไปแล้วนะ ก็มาดูนะครับเขาบอกให้ใช้รายการที่เก้าเนี่ยมันยาวยี่สิบนี่มันยาวผมออกมาแล้วมันยาวยี่สิบมันจะยาวไม่เท่ากันนะมันน็อตเบอร์เดียวกันมันยาวไม่เท่ากันนะฮะ อ่าแล้วก็เอารายการที่แปดเนี่ยสองตัวเนี่ยใส่ตัวข้างหน้าอ่าตัวอีกสองแล้วมันก็เหลือสองตัวนะที่ไปใส่ตัวเนี่ย ตัวยันอย่างนี้นะ นี่ผมเรียวๆเลยนะประกอบให้ดูเรียวๆเลยนะ ทีมออกแบบเขาแหมเขียนแบบมาสวยมากนะ อวยหน่อย อ่ามาช่วยไหม มามาเนี่ยลูกชายอยากช่วยครับ ปึ๊บ อ่าฝั่งนู้นใส่เหมือนของป้าเลยลูก ปึ๊บ ใช่นี่ อ่าเด็กก็ประกอบได้ครับ เห็นไหมแล้วก็ใส่ไปเลยครับประแจผมเป็นประแจอ่าเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะเป็นคลายอยู่แล้วนะเออไม่ต้องห่วงน็อตถ้าเกิดมันหายนะอันนี้เป็นน็อตสแตนเลสให้นะครับผมนะฮะไม่ต้องกลัวเรื่องน็อตขึ้นสนิมนะเพราะเราไม่ทำสีน็อตให้ นะครับ ก็จะเงาเงาดูดี นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะ ก็จะผลิตเรื่อยๆนะ แต่ล็อตแรกเนี่ยจะมีหกชุดนะ จะมีดำนี่ก็เหลือหนึ่งชุดนะครับ แดงเหลือสามชุดนะครับ ผมก็สั่งเข้ามากันได้นะครับ ลูกชายก็จะ ติดตั้งให้ เอาเอาหัวนี่ออกนะลูกเหมือนฝั่งนี้นะครับ อืม อ่าปึ๊บแล้วก็ อ่าสองตัวนี้ใส่ตัวหน้าใช้ได้ไหมลูก เนี่ยผมก็ อันนี้ให้ดูเลยนะครับ อ๋อหล่นตรงนี้ตัวนึงก็วาย อืม ก็ใส่ตัวหน้าปุ๊บ ติดตั้งง่ายนะผมบอกเลย ติดตั้งไม่ยาก ปุ๊บเดี๋ยวขอขยับให้ลูกค้าดูหน่อย อ่าให้เห็นเลยนะ นี่ใส่ตัวหน้าเข้าไป ได้ไหมลูกอ่าได้แล้วขันให้แน่น แค่นี้ก็แน่นแล้วปุ๊บ เออ อ่านี่ตามไหมไม่ตามใช้มือจับเอาเห็นไหมปึ๊บ อืมเอาให้แน่น แล้วถ้ามีหน้ามีสองตัวนะก็แจกทุกแม่สูง จะได้ช่วยกันได้เร็วๆ อ่ะ คือถ้ามันตามก็ค่อยเอาอันนี้จับตัวเมียข้างหลังนะฮะแต่ถ้าไม่ตามเนี่ยคือคือข้อดีของประแจไอเนี่ยมันก็ดีอย่างเราแตะอย่างเดียว มันก็ไม่ตามนะครับเพราะมันหัวมันมีคมคมจิกอยู่กันคลายนะ อ่ะ ตัวหน้าเลยลูกตัวหน้าสองตัว เห็นไหม อืมตัวหน้าสองตัว ปึ๊กนี่แค่นี้ก็แน่นแล้วนะ แค่นี้ก็แน่นแล้วอ่า โอเค เสร็จแล้วเหรอโหไวมากแน่นปึ๊กอ้าวแกะนี่ อ้าวเหยียบมาหน่อยป้าเหยียบมาหน่อยอ่ะ เออลูกชายอยากช่วยครับคลิปนี้อ่า ให้เขาดูหน่อยอ่าเห็นไหมแน่นละอันนี้แน่นแล้วเห็นนะ แน่นละแต่ผมจะลองจอดให้ดูนะ อึ๊บ โอเค แล้วก็จะมีตัวเหยียบกับตัวล็อกล้อนะครับ โอเคครับก็ต่อไปก็จะใส่ตัวเนี่ยนะรายการที่สามนะตัวล็อกล้อนะ เออเราประกอบฐานเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่ตัว อ่าตัวล็อกนี่เข้าไปนะครับอันนี้เป็นตัวล็อกเอ่อ เรียกว่า ตัวล็อกอะไรเอ่ย นะครับตัวล็อกกันเหยียบนะนี่อ่า นะครับเราย้ายมุมกล้องนิดนึงนะเพื่อให้เห็นชัดๆนะครับผมอ่า ปึ๊บเห็นไหมโอเคมา เราก็ใส่นะครับเราจะเหลือน็อตสองตัวที่ให้เราใส่ไป เราจะใส่ตัวนี้ก่อนก็ได้หรือจะใส่ตัวนี้ก่อนก็ได้อ่าแล้วแต่ความถนัดนะครับ อ่า โอเค อ่ะ โอเคก็เรียบร้อยนะครับ โอเคไขได้เลยลูกไขได้ไหม
อืม
อืมโอเคนี่เราก็ใช่ครับ โอเคขันเสร็จแล้วอันนี้มันจะคือตัวตัวยันนะครับยันออกนะครับผมอ่า แล้วเราก็จะใส่ตัว ตัวนี้เข้าไปนะตัวตัวกันนี้เข้าไปนะครับตัวนี้เข้าไปนะเออผมก็จะดูจากอันเก่าที่เราใช้ช่องที่สามนะตัวผมจะลองเทสต่อให้ดูด้วยอ่ะแล้วก็สวมไปอย่างนี้ ช่องที่สามใช่ไหมลูกอ่ะ สอดจากทางนู้นมาสอดรูมันเลยปึ๊บ อ่าโอเคแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกครับกิ๊บล็อกตรงนั้นล็อกไปแล้ว เอามือดันนะ ปึ๊บ แป๊บนึงนะ ติดสีหรือเปล่า หมุนไหมลูกหมุนก่อนหมุนก่อนเออมา เออได้แล้วครับ หาอะไรดันก็ได้ครับมันอาจจะฝืดสีนะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะประกอบสีดำให้ดูอีกชุดหนึ่งนะ โอเคครับอันนี้แดงดำนะครับชุดแดงดำนะครับผม โอเคครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับชุดแดงดำนะต่อไปก็จะเป็นอ่า ผมจะประกอบสีดำให้ดูชุดหนึ่งนะครับนี่ประกอบอันนี้ประกอบสองเลยที่จริงอันเดียวก็ได้ครับอันนี้เบิ้ลเลยนะ เออ ก็เหมือนเดิมครับ Werewolf ก็จะมีชุดนี้มาให้นะ รายการไหนขาดเหลืออะไรก็แจ้งไปนะ เออ นี่น็อตชุดน็อตมา เขามีสติกเกอร์ให้ด้วยหนึ่งอันนะ เออ มีสติกเกอร์ให้ด้วยผมลืมแจ้งไป นะครับ สติกเกอร์ Werewolf น่ารักน่ารักนะครับหนึ่งอัน อ่ะ ต่อไปก็มาประกอบสีดำกันนะครับ วันนี้แหมมีลูกชายมาช่วยรู้สึกดีมาก อ่ะลูกเอาเอาเอานั้นมาเลยลูก เออ มาประกอบด้านหน้านะครับ อ่ะตัวคานนะนี่อันนี้คือหมูไม่ต้องแล้วครับนะครับ อึ๊บอ่ามันก็จะใส่อย่างนี้ได้นะครับผม แล้วก็เฮ้ยสีดำก็สวย นี่ โหยโหดอ่ะสีดำอ่ะ สีดำก็ดูโหดอ่ะเออ เสียบฟึบมาพอดีนะครับอ่ะใส่น็อตลูก ช่วยกันอ่ะ อืมใส่เลยครับใส่ด้านข้างนะน็อตยาว น็อตสั้นใส่ด้านหน้านะ น็อตเป็น M เอ็ม หก สแตนเลสนะน็อตอะไรหายก็มาเบิกได้ที่เพจ Werewolf นะครับ ตัวสั้นใส่ด้านหน้า อ่ะรูตรงเป๊ะ อ่ะให้ดูมุมนี้ มา ช่วยกันใส่ เด็กยังประกอบได้เลยนะครับง่ายมากหนูก็ประกอบเองได้ไหม
อืม
น่าได้เห็นไหม ประกอบไม่ยากครับ สั่งซื้อไปติดตั้งเองได้เลยนะทำให้รถคุณจอดสวยขึ้นนะครับแล้วก็สะดวกในการใช้งานมากขึ้นด้วยนะครับผม ไอ้สีดำเนี่ยผมจะเอาไปใช้ที่ร้านหนึ่งอัน เอาไปใจ ระหว่างที่ลูกชายผมประกอบด้านหน้าผมก็ประกอบ ตัวนี้ให้นะครับ ปุ๊บ อันนี้ก็วาง อันนี้ผมจะลองใส่นี้ก่อนครับ แล้วก็ใส่ตัวเอ่อตัวชุดนี้เข้าไป อ่านะครับ โอเค แล้วก็ใส่ตัวกิฟล็อกเข้าไป อืม กิบล็อกก็ นะครับ ถอดข้างเดียวพอนะเวลาจะเราจะเลื่อนหาแนะนำให้ถอดฝั่งนู้นนะเพราะว่าฝั่งนี้อาจจะติดตัวขาล็อกได้ กี้ผมก็ใช้ ใช้ไอ้นี่มือดันนะเดี๋ยวลองให้ลูกชายผมดันดูฝั่งนู้นว่าดันกิบล็อกออกไหม ครับ แล้วเวลาเราจะเลื่อนรูเนี่ย ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นเหมาะสำหรับแบบว่ายางร้อยยี่สิบนะครับถามว่าจะอ่าพวกยางร้อยร้อยสิบได้ไหมได้นะครับแต่มันจะไม่มันจะแน่นสู้ตัวต้องหาตัวนี้เอานะ อ่าต้องมันจะแน่นสู้ตัวร้อยยางร้อยยี่สิบไม่ได้ความแน่นมันนะครับมันก็จะมันก็สามารถจอดได้ไหมก็ได้อยู่แล้วทาง Were Wolf เนี่ยอาจจะทำเป็นสำหรับเบอร์ยางร้อยสิบอีกอีกแบบหนึ่งจะเปลี่ยนแค่ตัวนี้พอจะลองดูนะครับแต่ตัวเนี้ยยางร้อยยี่สิบจอดได้แน่นอนนะครับผม โอเค นี่ลูกชายก็ประกอบอยู่นะ อ่ะผมก็จะลองประกอบนี่เฮ้ยเห็นนะ ปึ๊บ อ่ะก่อนประกอบผมลองเอาอันนี้ออกให้ดูก่อนว่ามันออกยากไหม เวลาเราจะเปลี่ยนเนื้ออ่ะไม่ยากนะเพียงใช้ตัวเนี้ยเขี่ยออกมา ตอนใส่มันจะไม่ค่อยถนัด โอเค ก็ใครมีลูกนะครับก็ซื้อไปนะให้ลูกชายช่วยประกอบได้นะครับ ก็ระวังมือด้วยนะเมื่อกี้ผมลืมเอามือหลบนะนี่นิ้วเลือดแล้วหนึ่ง นะครับ มือหลบ ครับไม่เป็นไรรีวิวนี้เพื่อลูกค้านะครับผม สอบถามมาเยอะครับเราเลยผลิตขายเลยนะครับ สีดำก็เท่นะนี่ ข้างล่างสีดำอ่าข้างบนสีแดงนะมีสองชุดเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กัน นี่ครับ ได้ยังลูก นี่ให้ดูเลยนะนี่ครับลูกชายประกอบเองเลย ก็ใครมีลูกนะ ลูกสาวก็ได้ลูกชายก็ได้นะครับให้เขาลองดูคู่มือแล้วก็ประกอบตามนะอ่ามันเหมือนมันเหมือนการต่อเลโก้เหมือนกันนะเออเหมือนการประกอบกันดงกันดั้มอะไรเงี้ยเออฮะแต่บุ๊กก็ทำไปอย่างนี้นะครับผมนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะพยายามไม่ยุ่งเลยให้เขาประกอบดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็อ่าจะจอดให้ดูนะสองสีเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาศูนย์เก้าจอดดูให้ดูเลย เพราะว่าสองชุดเนี้ยอันเนี้ยไว้ที่ร้านอันหนึ่งร้านแล้วเนี่ยผมจะส่งไปให้ลูกค้าหนึ่งคนจองไว้นะโอเค เสร็จยังครับอ่ะเรายึดตัวนี้ป้าหน่อยลูก ยึดตัวนี้ใหม่แล้วก็ใส่กิฟตัวหนึ่ง กิฟฝั่งนู้นยังไม่ได้ใส่ ดูว่าเด็กใส่ได้ไหมเพราะตอนแรกเขาใส่ได้แล้วที นี่ไง โอ้โหไง ตอนตั้งตัวนี้ผมแนะนำให้ตัวนี้พื้นเรียบอันนี้ผ้ารองหน่อยแต่ไม่เป็นไรผมยังไม่ซีเรียสอะไรแต่เวลาลูกค้าเนี่ยไปหาระดับพื้นที่จะใช้งานนะครับ อ่าลองดูแล้วก็ตั้งตัวนี้ให้มันแนบพื้นแล้วก็ค่อยล็อกตัวนั้นนะครับมันจะได้ไม่กระดก อ่ะต่อไปใส่คลิปล็อกครับดูว่าเด็กใส่ได้ไหม ระวังมือนะครับ ได้ไหม อ่ะใส่ได้แล้วดูใส่ง่ายจังเนาะ เออในป้าใส่เลือดวะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวจะวางคู่กันนะประกอบง่ายๆนะครับซื้อไปติดตั้งเองนะครับราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็เราจะมีบริการ จัดส่งให้ฟรีด้วยนะโอเคนะครับนี่เป็นสแตนจอดรถเท่ๆนะเดี๋ยวรอบหน้าก็เดี๋ยวคลิปนี้แหละท้ายคลิปนี้จะมีจอดโชว์นะครับผม โอเคครับโอเคครับก็อ่าประกอบเสร็จแล้วนะครับก็มีให้เลือกสองแบบนะครับแดงดำหรือดำล้วนดำล้วนก็ดูดุดี เออดูสวยดีนะ นะครับโอเคเดี๋ยวลองจอดให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะลองจอดให้ดูนะครับแต่ผมชอบสีดำอ่ะมันดูแบบเออมันดูแบบพอจอดแล้วผมว่ารถมันจะเด่นนะ สีแดงนี่จอดแล้วก็นะครับสแตนจะเด่น <laughs> อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวก็จะลองจอดให้ดูนะครับว่าที่ลูกชายผมประกอบนะมันจอดได้ดีไหมโอเคครับ อ่า ตรงนะ อันนี้สีแดงเดี๋ยวจะลองสีดำนะครับ อ่านี่สีแดงนะนี่อันใหม่นะอันนี้เก่าส่วนยังเก่าอยู่นะอันนี้ใหม่เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองสีดำให้ดูนะครับว่า เนี่ยขับขึ้นมานะครับขับขึ้นมาแล้วก็จอดได้เลยนะครับขับขึ้นมาปุ๊บเราก็ขึ้นมาจอดได้เลยนะครับอ่ามันก็จะ สะดวกนะครับสะดวกนะครับแล้วรถจอดตรงๆแล้วก็จะประหยัดเนื้อที่ด้วย ห้องนี้จะจอดได้สามคันเลยนะโอเค